เอาละครับผมมาพูดถึงเรื่อง NFT Collection Evolution of Gamer นะครับจากศิลปินแถวหน้าของไทย หรือคือพี่วีระชัยดวงพาหรือดวงนะครับผมมารับหน้าที่สำคัญในการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านลายเส้นสุดเท่ในธีมความทรงจำของเหล่านักเล่นเกมวันนี้ใน ให้ชมใน tier normal นะครับผมลายเส้นสุดเท่นะครับบอกได้เลยว่า tier อื่นๆสวยแน่นอนนะครับรับประกันได้เตรียมตัวเป็นเจ้าของผลงานสุด Exclusive ใน NFT Collection นะครับผมของ The DUANG และ X Thailand Game Show นะครับที่มีเพียง สองพันยี่สิบสอง ชิ้นกับราคาเอื้อมถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้นะครับผมตั้งแต่ สิบ โมงนะครับผมเป็นต้นไปทาง Online Station นะครับผมแล้วก็คือเข้าไปในส่วนของ NFT Online Station นะครับลองเข้าไปดูเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทำตลาดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมแล้วก็แต่จริงๆแล้วไม่มี utility อะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งเราก็ตอบไม่ได้นะว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับที่เป็น utility นะครับผมแต่สำหรับใครสน สำหรับใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับผม ในลายเส้นของพี่ดูดวง สำหรับคนชอบก็น่าจะชอบไปเลยนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบก็อาจจะรู้สึกว่างองหงอยงองหงอยอยู่นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับผมยังไงก็ตามเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปขอสัมภาษณ์นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมพร้อมกดติดตามและ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีนะครับ